C R six seven zero seven five.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ วันนี้เราอยู่แถวถนนเด่นห้าดงมะดะฮะ ตรงใจกลางเมืองเชียงรายตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ไปดูอาคารพาณิชย์ขนาด สามจุดห้า ชั้นนะครับ หน้ากว้างประมาณ ห้า เมตรนะฮะ อยู่ แยกเด่นห้าฮะ บนถนนเส้นสายเชียงรายเด่นห้าดงมะดะนะครับผม เพื่อไปดู นะฮะอาคารพาณิชย์ สามจุดห้า ชั้นที่เห็นตรงนี้ฮะบล็อกแรกเลยนะครับผม พร้อมรายได้ค่าเช่าเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ สามชั้นครึ่งนะครับ อยู่ติดถนนนี้ฮะ ใจกลางเมืองธุรกิจของเด่นห้าฮะ เด่นห้าดงมะดะนะครับผม ก็อาคารพาณิชย์ขนาด ยี่สิบสาม ตารางวานะฮะ ยี่สิบสามจุดแปด ตารางวา ราคาอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะครับ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากหอนาฬิกานะฮะ ใจกลางตัวเมืองเชียงรายนะครับ สองจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นใจกลางธุรกิจเลยทีเดียวนะครับ มาดูระยะทางที่ห่างจากโรงพยาบาลนะฮะ ค่ายเม็งรายมหาราชนะฮะ ก็เดินทางแค่ประมาณสัก สอง นาทีเองนะฮะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรก็ถึงนะนี่ฮะ โรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชนะครับ ก็พื้นที่เนี่ย ยี่สิบสามจุดแปด ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะสำหรับอาคารพาณิชย์ สามชั้นครึ่งอาคารหลังนี้นะครับ ตั้งอยู่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในที่ดินในแปลงกันนะครับ อ่ะเรามาถึงหน้าอาคารพาณิชย์นะครับ ตอนนี้เช่าขายเสื้อผ้าอยู่นะครับผม อาคารพาณิชย์ ยี่สิบสามจุดแปด ตารางวานะ ห้า ล้านบาทนะ ซื้อแล้วยังมีรายได้จากการค่าเช่านะฮะ เฉลี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูในตัวร้านกัน ด้านหน้าก็จะเป็นการตกแต่งกระจกทั่วไปนะฮะ หน้ากว้างประมาณ ห้า เมตร อ่า อาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับ ตอนนี้ก็เช่าขายเสื้อผ้านะฮะ ทำเลดีครับ การค้าขายที่สะดวกสบายใกล้ตลาดสดและใกล้ธนพิริยะร้านค้าส่งนะครับ ใกล้โรงพยาบาลนะฮะ แล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวทางผ่านของพระแรงสิงห์ปาร์คนะฮะ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะลูกค้านะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นร้าน ที่ built-in นะฮะ ที่เป็นห้องเช่าเสื้อผ้าทั่วไปนะครับ นี่ฮะ นี่ก็ชั้นที่หนึ่งนะฮะ กว้างประมาณห้าเมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของที่เป็นหลังชั้นที่หนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ชั้นที่หนึ่งก็จะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้อง ห้องน้ำสุขภัณฑ์ก็ยังใช้ปกติทุกอย่างนะครับ มีให้หนึ่งห้องนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือสุขภัณฑ์นะฮะ ห้องน้ำนะครับ จากนั้นก็ที่ติดห้องน้ำเป็นนี่ฮะ นี่ก็เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนชั้นที่สองกันนะครับผม ชั้นที่สองนี่ก็คือการ built-in นะฮะ การทำผ้าที่ทำ built-in ของชั้นล่างเมื่อกี้ฮะ นี่คือชั้นที่สองนะก็จะมีห้องว่างสำหรับห้องรับแขกทั่วไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไปชั้นสามนะครับ ชั้นสามนี่ก็จะเป็นห้องนอนนะ แต่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำที่อยู่แยกออกชั้นสามนะครับ พอดีมีคนเช่าอยู่นะฮะ ก็มาสงวนสิทธิ์แล้วกันนะฮะ เป็นเหมือนห้องชั้นสองนะ มีห้องรับแขกมีห้องน้ำให้นะ ชั้นบนก็จะเป็นชั้นลอยนะครับ ในส่วนนี้นะฮะที่อยู่หลังชั้นหนึ่งเมื่อกี้ฮะ ก็จะเป็นห้อง ห้องครัวทั่วไปนะครับ เนี่ยห้องครัวที่มีอยู่ชั้นที่หนึ่งนะครับ อยู่ด้านหลังนะ จะมีแท้งน้ำอะไรให้หมดปกตินะครับ ก็ลูกค้าที่สนใจนะลองทักมาคุยรายละเอียดได้นะครับ ราคานี้สามารถต่อรองกับเจ้าของได้ตรงเลยนะครับ ยี่สิบสามจุดแปด ตารางวานะ ขายอยู่ที่ ห้าล้านบาทนะครับสำหรับห้อง อาคารพาณิชย์ห้องนี้นะฮะ พร้อมค่าเช่าเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตอนนี้เช่าขายเสื้อผ้าอยู่นะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ก็ใครมีอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงรายที่ต้องการให้เชียงรายขายที่ดินโปรโมทหรือว่าทำการตลาดให้ทักมาได้นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับ หรือทัก ไลน์ ไอ ดี มานะครับ ฟองหอม F O N G H O M ครับ ก็ฝากไปนี้ด้วยนะครับ ใกล้ๆกับ ตลาดสดเด่นห้า แล้วก็ธนพิริยะนะฮะ และใกล้โรงพยาบาลค่ายเม็งรายมหาราชฮะ ถ้าตรงไปตรงนี้นะไป สิงห์ปาร์คนะครับ แล้วก็ไปวัดหลวงขุนนะฮะ แปลงนี้ก็ไม่ไกลนะประมาณสัก ห้าถึงหก กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ ฝากด้วยนะครับ อาคารพาณิชย์พร้อมรายได้ค่าเช่านะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้น เสนอราคาอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะฮะ ใครที่กำลังมองหาทรัพย์ที่ลงทุนแล้วแบ่งสามารถมีรายได้เข้ากระเป๋าด้วยนะฮะ ก็ดูแปลงนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภาพมุมสูงกันนะครับ ง